สีขาวนะครับ ขึ้นม้าโยงขวามาตรฐาน ฝั่งสีแดงก็ใช้ม้าเทียมมาตรฐาน มาดูกันครับ เขาจะบุกกันแบบไหน สีขาวทิ่มเบี้ยครับ สีแดงทิ่มสกัด สีขาวใช้เบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงกิน จากนั้นสีขาวขึ้นเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวกินตัด สีแดงกินคืน สีขาวถอย จากนั้นสีขาวกินเบี้ย สีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวบุกด้วยเบี้ยคู่ริมอีกฝั่ง สีแดงถอยม้ากลับ สีขาวกิน จากนั้นสีขาวเอาเรือเข้าโจมตี ฝั่งสีแดงเอาขุนผูก สีขาวตามเอาเรือมากด ฝั่งสีแดงใช้ขุนไล่เรือ สีขาวจึงกิน สีแดงกินเรือ ต่อมาสีขาวเปิดรุก สีแดงใช้โคนบัง สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงเอาม้าแลก และสีขาวใช้เบี้ยกิน ต่อมาสีขาวทิ่มเบี้ยบุกอีกตัว สีขาวเอาสีแดงเอาโคนผูก สีขาวเดินโคนขึ้นมา สีแดงกิน สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวกินเข้ากลาง ฝั่งสีแดง ขยับต่อโคน สีขาวเดินม้าตีรุก สีแดง หลบ สีขาวหงายรุก สีขาวกินเบี้ยคว่ำไล่เรือ สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเม็ด สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงขยับขุนไล่ สีขาวขยับเรือหลบ ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวใช้ม้ากินเม็ด ฝั่งสีแดงขยับเรือจับเบี้ย สีขาวจึงตีรุกคาดเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวกินเรือ สีแดงเอาเรือผูกโคน สีขาวพัฒนาตัวหมากเพิ่ม สีขาวขยับเรือตามโคน สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวขยับม้า สีแดงใช้โคนไล่เรือ เรือขาวตามไปกด สีแดงเดินขุนหลบ จากนั้นสีขาวเดินโคน สีแดงไล่เรือ เรือขาวขยับ สีแดง ลุก สีขาวขยับขุน สีแดงลุกซ้ำ สีขาวหลบ สีแดง ลุก สีขาวเดินขุน สีแดง ลุก สีขาวใช้โคนบัง สีแดงถอยโคนลุก สีขาวกินโคน สีแดงกินคืน สีขาวเดินเม็ด สีแดง ลุก สีขาว กิน นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด และสีขาวปิดเกม ลุก จน